ใบเตยเจ็บหนักอาการน่าเป็นห่วง เซต3เราเสียขุนพลหลักทำทีมไทยแห่กระเจิง หลังต่อสู้โคตรดุเดือด นัดสาวไทยเจอยักษ์ใหญ่ตุรกี คืนนี้ 5 ทุ่มเตรียมล้างตาเอาคืนไต้หวัน หลังทำเราชวดชิงแชมป์โลกถล่มเรา 3 เซตในศึกชิงแชมป์เอเชีย หนังชีวิตทีมสาวไทย แต่ใจยังสู้เว้ย ที่นี่ 168 Comment Channel ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 168 Comment Channel นะคะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าตอนนี้นะทุกหัวใจทุกดวงใจต่างส่งกำลังใจให้กับน้องใบเตยนะคะที่บาดเจ็บจากการแข่งขันเมื่อวานในวันที่ 19 สิงหาคมศึกวอลเลย์บอลหญิง U17 ชิงแชมป์โลกที่ไทยเราเนี่ยเจอกับทีมยักษ์อย่างทีมตุรกีนะคะก็ขอให้อาการน้องไม่เป็นอะไรมากและอยากเห็นน้องในเกมคืนนี้ที่เรียกว่าเป็นนัดชี้ชะตาสาวไทยของเราค่ะ สำหรับทีมตุรกีหรือตุรเกียเนี่ยนะคะที่เขามีความน่ากลัวเพราะว่าน้องๆเขาเนี่ยเฉลี่ยแล้วตัวสูงทั้งนั้นเลยเขาหวังมาเป็นที่2ของสายนะคะคือเตรียมแผนมาถล่มไทยกลางสถิติตัวเลขของไทยแล้วเนี่ยนะโค้ชของเขาเนี่ยสั่งตายที่หัวเสาซ้ายขวาว่าต้องปิดให้ได้โดยเฉพาะเบอร์ 16 ตุรกียังบอกว่าเหนือกว่าไทยเพราะได้เซตจากจีนมา เซต1เกมสูสีดุเดือดไม่อายสาวไทยรุกเด็ดขาดรับเหนียวบี้ไม่หยุดดราม่าสนั่นเสียดายพ่ายแบบเฉียดฉิว คุณผู้ชมคะสำหรับเซตที่1นี่นะคะสาวไทยเราก็เริ่มเปิดเกมแรกอย่างสูสีเลยคือไม่กลัวรูปร่างที่แบบเป็นรองตุรกีเลยนะแม้ว่าบล็อกหน้าเน็ตของตุรกีเนี่ยเขาจะมาแบบยักษ์ใหญ่แพ็คคู่เลยนะแต่เราก็ยังตีทะลุได้หลายครั้งค่ะโดยเฉพาะน้องใบหม่อนตรีทิพย์วิบูลย์เบอร์ 18 ค่ะเรียกว่าตบคมแล้วก็แม่นยำคือเจอบล็อกใหญ่ก็ฉีกบล็อกลงเส้นได้ตลอดเลยนะคะส่วนเกมรับของเราก็แน่นหนาค่ะ ไร้ช่องว่างไม่ให้ตุรกีเขาเจาะเราได้เลยนะ เล่นไปเล่นมาเนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยเรียกว่าสลับกันทำแต้มสูสีจนมาถึง 23-23 อะค่ะทำเอาโค้ชตุรกีน่าเครียดเลยอะคือแบบอุ้ยเหลือจะคาดอะสิสั่งลูกทีมปรับเกมปิดบล็อกหัวเสาของไทยตามแผนสิลูกทีมก็ลงมาอีกครั้งนะคะคราวนี้นะคะทำให้เราเนี่ยตีทะลุยากขึ้นค่ะในช่วงท้ายเกมจนพลาดพลิกแซงแพ้ไปอย่างฉิวเฉียดเลยนะคะ 23-25 ก็ต้องบอกว่าเซตที่1เนี่ยเราสู้กันสูสีนะคะเราแพ้เขาแบบไม่อายเลยค่ะ เซต2ลุ้นสุดมันโมเมนตัมเข้าทางชัยชนะควรเป็นของเราแต่เราทำไม่ได้ เริ่มเกมเซต2มาเนี่ยนะคะแต้มก็ยังแบบดูแล้วหนีกันไม่เท่าไหร่ค่ะ สาวไทยของเราเนี่ยเล่นกันแบบหลากหลายมากขึ้นมีการแบบสวิตช์บอลเพื่อให้บล็อกของตุรกีเขาตามไม่ทันนะคะส่วนตุรกีเองเนี่ยเขาก็เริ่มแบบเพิ่ม speed เกมให้เร็วขึ้น เราเองก็ยังยึดในตำแหน่งที่แบบเต็มพื้นที่ไม่มีพื้นที่ว่างเลยทำให้ลูกเสิร์ฟของตุรกีเนี่ยเขาเล่นงานเราไม่ได้เลยนะ และเราเองก็ defense ลูกตบของตุรกีได้หลายจังหวะเลยในช่วงนี้นะคะเชื่อว่าทุกคนนะคะที่ดูอยู่เนี่ยคิดเหมือนแอดเลยล่ะว่าเอาวะเอาชนะเซตนี้แหละ <laughs> ใช่ไหมคะสิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนในเซตนี้ก็คือว่าเราเสิร์ฟ ace ใส่ตุรกีได้ติดกันหลายครั้งค่ะจนแต้มของเราเนี่ยพลิกขึ้นมานำความมั่นใจมันก็มานะคะโดยเฉพาะเกมลูกหัวเสาอะน้องใบเตยของเราเนี่ยจัดหนักฟาดไม่ยั้งตีคมตีเด็ดตีหนักตีอัดบล็อกแบบตีฉลับแบบคือเรียกว่าตีฉลาดมากเลยนะทำให้บล็อกใหญ่ของตุรกีเนี่ยเขาบล็อกไม่อยู่เลยค่ะ เราก็ทำแต้มได้เยอะขึ้นนะคะเยอะจนแบบเราเนี่ยขึ้น set point ไปก่อนก็คือ 24-23 ค่ะอีกแค่หนึ่งแต้มมาเราก็จะปิดเซตนี้ได้นะคะต้องบอกว่าโมเมนตัมเรามาแล้วนะเล่นกันมีประสิทธิภาพทั้งทีมเลยอ่ะโอ้โห คราวนี้นะโค้ชตุรกีอ่ะกลัวแพ้เราจริงๆอ่ะหน้าถอดสีเลยนะคะต้องวางแผนใหม่อีกครั้งค่ะมาถึงจุดนี้นะโอ้โหเรียกว่าทุกคนต้องเหมือนแอดอีกอ่ะ <laughs> คือนั่งไม่ติดอ่ะยืนชูนิ้วเชียร์ขอแต้มเดียวขอแต้มเดียวลุ้นโคตรโคตรเลยอ่ะแต่ว่าตุรกีเขามาปาดแซงทำแต้มจนขึ้นดิวเป็น 24-24 แล้วก็เล่นยาวจนตุรกีปาดแซงชนะไปเป็น 27-25 ค่ะน่าเสียดายจริงๆเสียขุนพลหลักไปสาวไทยพ่ายแหกกระเจิงเริ่มเกมมาเนี่ยนะคะสำหรับเซตนี้เนี่ยตุรกีมากับความมั่นเลยอ่ะคือเขาชนะนำเราไป2เซตแล้วไงอ่ะเขาก็เลยเล่นแบบว่ามั่นใจมากนะคะและเขาก็เล่นดีนะเล่นนำห่างเราไป และจุดที่พลิกเกมของเราก็คือว่าน้องใบเตยขุนพลเบอร์สำคัญของเราอะค่ะเกิดอาการบาดเจ็บหนักเลยต้องเปลี่ยนตัวออกอันนี้คือโอ้โห เรียกว่าหนังชีวิตสุดๆเลยนะขอบอกคือเซตเนี้ยเราลำบากตั้งแต่เริ่มต้นเซตเลยนะคะเราก็โดนตุรกีเนี่ยทิ้งห่างออกมานะทิ้งแบบ 10-5 แต้มเลยอ่ะตุรกีเขายิ่งได้ใจมากขึ้นนะความมั่นก็มามากขึ้นจับบล็อกหน้าเน็ตของเราได้หลายครั้งอีกโอ้โห ช่วงจังหวะนี้แหละค่ะทำให้น้องของเราเนี่ยเริ่มใจเสียความมั่นใจมันก็หดหายไปโมเมนตัมมันก็ย้ายข้างไปที่ตุรกีนะคะแต่ว่าถึงน้องๆของเราเนี่ยจะเสียขวัญนะยังไม่ยอมแพ้ค่ะยังพยายามไล่ตามไล่บี้ห่างกันแบบ10แต้มก็ยังไล่บี้อยู่แต่สุดท้ายต้องยอมทิ้งเซตนี้ไปค่ะเราแพ้ค่อนข้างจะห่างมากเลยก็คือ 25-13 ค่ะ คุณผู้ชมคะสรุปแล้วเนี่ยเราแพ้ ทีมตุรกีไป 3-0 เซตนะคะด้วยสกอร์ 23-25 25-27 และ 13-25 สำหรับเซตที่1เนี่ยต้องบอกว่าสูสีแบบแพ้ไม่อายเลยนะส่วนเซต2เนี่ยชัยชนะมันควรเป็นของเราแต่เราทำไม่ได้และเซต3เนี่ยเรียกว่าเสียขุนพลหลักไปสาวไทยเลยพ่ายแหกกระเจิงนะคะสรุปท้ายเกมเนี่ย เกมรุกของไทยได้34แต้มตุรกีได้37แต้มนะคะซึ่งจากตรงนี้เนี่ยเราห่างกับเขาแค่3แต้มเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ถือว่าห่างกันมากค่ะส่วนบล็อกเนี่ยค่ะไทยได้2ตุรกีได้13อันนี้ต้องบอกว่าตุรกีเขานำเราขาดเลยนะคะเราไม่ได้บล็อกเขาเลยส่วนเสิร์ฟ ace นะคะเราได้6ตุรกีได้5นะคะแล้วก็การเล่นเสียเองไทยเราได้19ตุรกีได้22ค่ะสรุปเกมรวมแล้วเนี่ยเราไม่น่าเสียใจเลยนะเพราะว่าคะแนนรวมก็ห่างกันไม่เท่าไหร่ค่ะยกเว้นแค่การบล็อกอย่างที่บอกนะคะและมาดูคะแนนผู้เล่นของสาวไทยทั้งหมดในเกมนี้นะคะเริ่มจากน้องใบเตยณัฐชยา ทาแฮทำไป13คะแนนโอ้โหนี่ขนาดบาดเจ็บเซต3ต้นเซตเลยนะถ้าไม่เจ็บนี่จะขนาดไหนนะคะเนี่ยน้องแพรวฐานิตาเอี่ยมละออทำได้9แต้มน้องพระแพงชนะการชิมทะเลทำได้8แต้มน้องใบหม่อนตรีทิพย์วิบูลย์ทำได้7แต้มคุณผู้ชมคะก็ต้องขอย้ำเรื่องเป็นห่วงอาการน้องใบเตยนะคะที่ดูแล้วเจ็บมากนะคะขนาดตอนจับมือตอนจบเกมนะคะยังเดินกระเพกแทบไม่ไหวอ่ะคือทีมตุรกีเขาก็ปรบมือให้เพราะสปิริตของนักกีฬาที่แบบเล่นเต็มที่เล่นทั้งตัวเล่นแบบไม่กลัวเจ็บนะคะไม่รู้ว่าอาการของน้องตอนนี้จะดีขึ้นหรือยังก็ส่งกำลังใจให้น้องใบเตยให้อาการไม่หนักนะคะและก็อยากเห็นน้องใบเตยสู้ในคืนนี้ค่ะงานนี้ต้องบอกว่าไทยเราเจอหนังชีวิตจริงๆค่ะหลังแพ้ตุรกีไปเนี่ยเราเป็นที่3ของสาย B นะคะก็จะไปไขว้เจอที่2ของสาย D นั่นก็คือไต้หวันอย่างที่บอกค่ะสิ่งที่น่ากลัวก็คือว่าไต้หวันเนี่ยเขามีรูปแบบการเล่นแบบญี่ปุ่นระบบทีมของเขาก็ดีมากนะคะถ้าเราแพ้ไต้หวันนี่เราตกรอบเลยนะคะยิ่งกว่านั้นมันเป็นหนังชีวิตอย่างที่บอกเลยนะคะเราตกรอบเลยนะคะในรายการนี้อย่างที่บอกนะคะว่าสาวไทยของเราเนี่ยค่ะไปชวดรายการชิงแชมป์โลกมาเพราะว่าในนัดเจอไต้หวันที่เราไปแพ้เขา3เซตนะคะด้วยสกอร์ 18-25 19-25 แล้วก็ 9-25 ในศึกชิงแชมป์เอเชีย U16 รอบชิงอันดับที่3นะคะคืนนี้ 5 ทุ่มเตรียมล้างตาเอาคืนไต้หวันหลังทำเราชวดชิงแชมป์โลกถล่มเรา3เซตมาหนังชีวิตทีมสาวไทยแต่ใจยังสู้เว้ยสุดท้ายนะคะขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามขอยอด 50,000 follow เร็วๆด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะไปละสวัสดีค่ะ